สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำกระเช้าบูมนะคะ คันนี้จะเป็น JLG รุ่น สามสี่ศูนย์ AJ นะคะ ความสูงที่ สิบจุดสี่ เมตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นคูโบต้าสามสูบค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามา test สินค้าได้ที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าร้านของเรานะคะ ร้าน MPV จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ นี่นะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบจุดสี่ เมตรนะคะ รุ่นนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ จะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะคะ จันทร์ถึงเสาร์เปิดทำการนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ นี่นะคะ สภาพ